เด็กๆหลายคนเลยนะมีคำนี้อยู่ คุณบีขอขึ้นไปที่ของน้องแพรวา ตอนแรกนะ มีรถเป็นยังไงอยู่ลูก นี่ตอนแรกมีรถเป็นยังไงคะ ตอนแรกมีรถเป็นยังไง เปิดไมค์มาบอกครูบีแล้ว มีรถจอดอยู่ใช่ไหมมีรถจอดอยู่4คันหลายคนก็พิมพ์มา เขียนมาว่ามีรถจอดอยู่4คันของน้องแพรวาก็มีนะคะ ของน้องปุยฝ้ายก็บอกว่ามีรถจอดอยู่4คัน ของน้องอปโป้ก็บอกมีรถจอดอยู่4คัน ของน้อง น้องเซนทรันก็บอกว่ามีรถจอดอยู่4คันเหมือนกัน ไปดูภาพแรกเลย สรุปแล้วคือภาพแรกเป็นยังไงลูก ภาพแรกเป็นยังไงคะ เปิดไมค์มาแล้ว เปิดไมค์มาลูก
มีรถจอดอยู่สี่คันครับ
หลายคนก็เล่ามาคล้ายๆกันเลยนะคุณบีขอพิมพ์ตามแนวคิดที่เพื่อนนำเสนอมานะคะ มีรถ จอด อยู่4คัน มีรถจอดอยู่4คันแล้ว เป็นยังไงต่อลูก ต่อมาเหตุการณ์ต่อมาค่ะ ลองช่วยกันแล้วจากแนวคิดของเพื่อน
อีกสองคันออกครับ
อะไรนะคะอีกครั้งหนึ่ง
อีกสองคันออกครับ
อีก2คันเป็นยังไงคะ
จากโรงรถครับ
ขับออกไป จากโรงรถใช่ไหมจากสถานที่แห่งนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคขับ ใช้คำว่าขับเนาะลองไปดูเหตุการณ์ของเพื่อนเหตุการณ์ที่2บ้างของคุณที่นำเสนอมา น้องเพวาก็บอกว่าภาพที่2เนี่ยค่ะคุณครูขับออกไป2คัน น้องปุยฝ้ายก็บอกว่าออกไป2คัน นะคะ ออปโป้ก็บอกว่าออกไป2คันเซนทันก็บอกว่า มีรถคันสีขาวอันนี้คือระบุเลยเนาะระบุสีเลย และรถคันสีแดงขับออกไป โอเคเพราะฉะนั้นในภาพที่2เหตุการณ์ต่อมาที่เกิดขึ้นก็คือ ขับออกไปเนาะคุณครูใช้คำว่า ขับออกไปตามจำนวนที่เด็กๆออกบอกเลย ขับออกไป2คัน อ่ะ โอเคค่ะ ใช่หรือเปล่าเนาะ ใช่ไหมคะลูก เฮลโล อ่ะ โอเคค่ะ ทีนี้ค่ะ ภาพที่3ทำไมเสียงสะท้อน อ่ะ ภาพที่3
ครูค่ะเสียงคุณครูมันสะท้อนค่ะ
ใช่เดี๋ยวคุณครูหาสาเหตุก่อน โอเคโอเคไม่สะท้อนแล้วนะ อ่ะภาพที่3ค่ะรถเป็นยังไงลูก ตามแนวคิดของเพื่อน แพรวาบอกว่าเหลือรถ2คัน น้องปุยฝ้ายบอกว่าเหลือรถอยู่2คัน น้องออปโป้บอกว่าเหลือรถจอดอยู่2คัน และน้องก็เซนท่านก็บอกว่าเหลือรถอีก2คันที่ยังไม่ขับไป ตกลงแล้วเหตุการณ์ที่3ที่เกิดขึ้นคือ เป็นยังไงคะลูก ไหนใครเปิดไมค์มาแล้วไหนน้องมิวลองว่าสิเหตุการณ์ที่3เกิดขึ้นยังไงคะ
เหลือรถ
เหลือรถแค่สองคันค่ะ
เหลือรถ2คันกำลังขับอยู่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
รถเป็นยังไงลูก
จอดอยู่ค่ะ
เหลือรถจอดอยู่2คันเนาะ นี่คือเรื่องเล่าตามภาพ ที่ เด็กๆแต่ละคนได้ช่วยกันเล่ามานะแต่ละคนเนี่ย คุณครูก็จะเห็นว่าหนูเล่าเรื่องมาเนี่ยต่างกันอยู่นะบางคนก็ต่างบางคนก็เหมือนกันคนที่ยังไม่ได้ส่งงานมาให้คุณครูก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยส่งมาก็ได้นะ ทีนี้ค่ะ จากที่เด็กๆนำเสนอมา เนาะตั้งแต่ของน้องแพรวาของน้องปุยฝ้าย ของน้องออปโป้แล้วก็ของน้องเซนทันเนี่ยจะเห็นได้ว่า แต่ละคนก็จะมีเรื่องเล่าที่อาจจะคล้ายกันบ้างหรือว่าอาจจะไปต่างกันบ้างเหมือนกับของน้องเซนทันเนี่ยเหมือนกับของเพื่อนไหม เซนทันเหมือนกับของเพื่อนไหมลองดูซิ น้องวินวินคิดว่าของน้องเซนทันเหมือนกับของเพื่อนคนอื่นไหมลูก
ไม่ครับ
ต่างตรงไหนเอ่ยของน้องวินของน้องเซนทรัลต่างตรงไหนคะ
ต่างกันที่มีคำว่าสวนสัตว์ครับ
ต่างกันที่มีคำว่าสวนสัตว์คือระบุสถานที่เลยใช่ไหมคะเรื่องเล่าของน้องเซนทรัล
ครับ
ระบุสถานที่เลยเนาะ รถเซนทรัลอาจจะเคยเห็นรถนี้ที่สวนสัตว์นะคะ โอเค ทีนี้ค่ะจากที่เด็กๆนำเสนอมาแล้วก็บางคนก็ส่งงานมาให้คุณครูย้อนหลังหลังจากที่คุณครูได้ดูเนี่ย เราก็เอามาสรุปเป็นข้อสรุปร่วมกันตามภาพนี้นะ จากเรื่องเล่าจากภาพนี้เราสามารถเล่าเรื่องได้ว่ามีรถจอดอยู่4คันขับออกไป2คัน เหลือรถจอดอยู่2คัน ใช่หรือเปล่าเนาะ ใช่ไหมเห็นด้วยไหมคะ เห็นด้วยไหมลูก น้องปุยฝ้ายเห็นด้วยไหมคะ น้องไอซ์น้องไอซ์เห็นด้วยไหมลูกกับเรื่องเล่าข้อสรุปนี้ น้องไอซ์ครับ
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยครับน้องเค้กเป็นยังไงคะน้องเค้กของน้องเค้กเล่าเรื่องคล้ายกับของเพื่อนไหม
เหมือนอยู่ค่ะ
เหมือนอยู่ค่ะเหมือนกับของใครคะ
แพรวาค่ะ
เหมือนกับ เนาะเหมือนกับของน้องแพรวาเนาะ อ่ะโอเค เอ ถ้าคุณครูจะให้เด็กๆลองเล่าเรื่องในสไตล์เนี้ยแบบเนี้ยแต่เป็นจำนวนอื่นเด็กๆคิดว่าหนูสามารถเล่าได้ไหมคะ ได้ไหม เอาหาภาพเด็กไม่เจอแล้ว คิดว่าเล่าเรื่องเท่าคิดว่าเล่าได้ไหมครับออกัส เมื่อกี้ออกัสยังงงอยู่ สัญญาณหรือเปล่าคะออกัส
อะไรครับครู
อะไรครับครู ออกัสฟังให้ดีนะถ้าเกิดว่าคุณครูบีจะให้ออกัสลองเล่าเรื่อง แบบเนี้ย เล่าเรื่องลักษณะนี้แต่เป็นจำนวนอื่นออกัสคิดว่าออกัสจะทำได้ไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่เหรอคะ โอเคไม่เป็นไรอันนี้แค่ครั้งแรกที่เราเรียนโอเคค่ะอ่ะ โอเคครูบีขอหยุดในหน้าจอก่อนนะคะ อ่ะ วันนี้ ไว้แค่นี้ก่อนได้ไหมลูก เดี๋ยวยังมีกิจกรรมอื่นอีกโอเค เด็กๆลองไปฝึกเล่าเรื่องลักษณะนี้ดูนะเดี๋ยวครูบีจะเอามาให้เด็กๆลองเล่าอีก เรื่องแบบนี้น่าจะถ้าเกิดว่าในทางคณิตศาสตร์มันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ ถ้าเราพูดถึงในทางคณิตศาสตร์มันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ลบเลข การบวกเลขค่ะ การลบค่ะ
การลบค่ะ แล้วหนูสังเกตคำว่าอะไรที่เป็นการลบลูกน้องมิว
คำว่าออกไปค่ะ
คำว่าออกไปใช่ไหมคะ โอเค อ่ะ เห็นไหมขับออกไป เป็นการ
เหลือครับ
เหลือ คำว่าเหลืออยู่ใช่ไหมคะ โอเค อ่ะอาจจะมีคำอื่นอีกเนาะแต่ว่าวันนี้คุณครูขอรบกวนเวลาเด็กๆแค่นี้ได้ไหมคะ โอเคไหนลองสะท้อนบอกดูซิว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างลูกไหนใครอยากบอกอะไรครูบีบ้างคะตอนนี้
สนุกค่ะ
สนุกครับ
สนุกครับ
เอาโป้ว่าไงลูก
สนุกและได้เรียนรู้
อะไรนะคะ
สนุกและได้
ค่ะ
เรียนรู้ครับ
มีหูสองหูมีหูสองหู
ชอบค่ะสนุกด้วยค่ะ ได้ได้เรียนรู้ค่ะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นรอเรียกชื่อมีหูสองหูฟังไม่ทัน อ่ะเริ่มที่นาวาเป็นไงคะ
สนุกแล้วก็ได้คิดครับ
สนุกแล้วก็ได้คิดคะน้องแพรวาเป็นยังไงคะ
ชอบค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้ด้วยค่ะ
ชอบแล้วก็ได้เรียนรู้ค่ะน้องกันตาวันนี้ไม่ได้เปิดไมค์คุยกับครูกันตาอยู่ตลอดกันตาว่าไงลูก
สนุกค่ะ
สนุกค่ะแต่หนูได้เรียนตลอดใช่ไหมคะ โอเค
ค่ะ
น้องออปโป้เมื่อกี้น้องออปโป้ว่าไงลูก
สนุกแล้วก็ได้เรียนรู้ครับ
โอเคค่ะอ่ะ งั้นไว้แค่นี้นะคะ เด็กๆออก